Pepper Family อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีค่ะป๊าป้าจะรีวิว รถเหล็กฮอตวิว
วันนี้ เปปเปอร์ไปซื้อ รถมานะครับ
ครับ
Wonderful City
ที่รถ
โอเค ไหนดึงออกมาสิ
ช่วยกัน หนึ่งสองสาม เราเสร็จแล้วครับอันนี้ เย
ไหน้ดูซิมีอะไรบ้าง
มีรถด้วย
โอ้นี่อุปกรณ์เยอะแยะเลย
มีอะไรบ้างดูสิ
หูมีอุปกรณ์มี
นี่
รถของรถฮอตวิว
แล้วก็มีรถ
เดี๋ยวกล่องเก็บไว้ก่อน นี่ เรามาดูกันอันนี้อะไร
นี่
บ่อน้ำ
บ่อน้ำ
อันนี้
ที่ร้านนี่บ้านของเล่น
โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันก่อนใช่ไหมครับ ไปประกอบกันก่อน
นี่
โอเค
อ้าว
ต่อแล้วก็จะประมาณนี้
โอ้โห ไปด้วย
เดี๋ยวเรามาแกะ
เท่มากเลย
เดี๋ยวเรามาติดสติกเกอร์กันใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค นี่จะติดสติกเกอร์แบบนี้
นี่
มาช่วยกันแกะติดสติกเกอร์นะครับ นี่ ติดป้ายแบบนี้ด้วยครับ
นี่
เนี่ย
Font Construction แน่
ไหนติดตรงไหน
ไหนให้พ่อดูซิติดตรงไหน
อ้าวนี่อันนี้อะไรครับ
ไหนอ่ะเนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ย dry อะไรเนี่ย
นี่อะไรเนี่ยนี่ติดตรงไหนอ่ะ
เรามีสติกเกอร์เยอะมากเลย เดี๋ยวไปติดสติกเกอร์กัน นี่นะคะ ว้าวเราก็จะได้ประมาณนี้ ไหนพี่เป๊ปลองขับรถสิ ขับดิ ลองขับรถสิ ไม่ใช่ ลองเอารถวิ่งข้างบนสิ มันวิ่งเป็นยังไงบ้าง อ๋อ เฮ้ยอ้าวไปแล้ว
นี่ไปแล้ว
ไปแล้ว
กินไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วย นี
นี่่ก็จะประมาณ มีรถให้
บึ้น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 วนรอบ สระน้ำหนึ่งรอบโอ้ยดูปลาให้ดูปลา
สี่คัน
คุณพ่อตกน้ำไปเลยด้วย
ขับรถตกน้ำ
เอารถตกน้ำ
ด้วยรถคันสีเหลือง
เดี๋ยวเราย้ายปั๊มน้ำมันไว้ด้านนี้นะครับ นี่
ไปดีกว่า
ระวังถนนลื่นนะ อ้าวไป เอาหลุดแล้ว
เติมน้ำมันด้วย
บืนหนึ่งสองสามบื
ยังกัน
น นี่ ตกไปเลย
ไหนดูตรงนี้สิ โอ้โห
โอ้โห นี่คือโรงจอดรถของเปเปอร์
ไหน
อ้าวหนึ่ง
จะ ข้างบนดีกว่า
โอเค
หนึ่งสองสาม บืนเอาไม่ใช่ลงทางนั้น หนึ่งสองสามบืนบืนอุ้ย ตรงนี้มันแรง หลุดโค้ง เย้มาแล้วลื่นระวังถนนลื่นนะครับ
นี่ มาแล้วแล้ว
วนรอบ คันรถนะครับลื่น ปลาเติมน้ำมัน
ไปดีกว่า
<laughs> เติมน้ำมัน เติมน้ำมันหน่อยครับ
เติมน้ำมันอะไรดีครับ
แปลกครับ
ฮะ
เต็มถังครับ
ขอบคุณครับ
กี่บาทกี่บาทครับ
อย่างว่าเอา
2 บาท
โอเค ไป
อ้าวขับขึ้นไปเลย มีเฮลิคอปเตอร์นะครับ
เรื่องอะไรครับแจ้งความ
อ้าวล่วงลง
จอดนี่เป็นไง อ้าวนักรีวิวไม่สนนักกินขนม
ก็ไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องป๊อปเปอร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๊อปเปอร์ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย บ๊าย บาย
I love you.
<laughs>